ฝากใครนะ
ลุงพลน่ะป้าแตนน่ะโธ่ไม่เคยติดตามข่าว
อ๋อ
เอาหน้ามาเดชจัดเดี๋ยวกูขัดให้ เกิดนายกดูอยู่ในตอนเนี้ยมีพี่มีอะไรจะฝากนายกไหมครับ โอ้ย สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่channel ยายจ๋าขอเที่ยวหน่อยนะครับวันนี้ฟุกก็จะมาแกล้งคนในAzarนะครับคือแอปนี้ก็เหมือนแอปหาแฟนแหละมันจะมาแกล้งคน แกล้งชักว่าวจริงๆไม่ได้ชักนะครับแบบ นี่ขัดรองเท้าแหละแต่มองเหมือนชักว่าวจริงๆแล้ว อันนี้คือแกล้งแบบตลกๆนะไม่ต้องมาซีเรียสนะครับก็ขอโทษคนที่อยู่ในคลิปด้วยนะครับขออนุญาตด้วยนะครับ โอ้ย โอ้ยสวัสดีครับพี่ ช่วยผมขัดรองเท้าหน่อย <laughs> พี่ช่วยผมขัดรองเท้าหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> โอ้ย
ซักผ้าไง
พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหม โอ้ เหนื่อยมากเลยพี่
จัดไป
ช่วยหน่อยได้ปะ
ลงทุนเกินมา
อะไรลงทุนอะไรก็ผมขัดรองเท้าอ่ะพี่ลงทุนอะไรครับ
ไอ้เชี่ยแม่งเด็กดียังวะ
เด็กดีอะเฮ้ยเด็กดีเลยวะเฮ้ยคุณไม่เข้าหูอ่ะ แบบนึงขัดเท้าก่อนปัดให้หน่อย
จัดไปจัดไป
เออถูกโอเค
ขัด ให้ลื่นเลยนะ
จ้าจ้า โอ้ยขัดรองเท้าอยู่ครับ
โอ้ เอ้ยแม่งเอ้ย
ทำไม เอ้าทำไมอ่ะ
เกือบแล้ว เกือบจะด่าแล้ว
จะด่าผมทำไมผมขัดรองเท้า
แหมขัดทางหน้าใครที่ขัดข้างบน ความเลย
แล้วชื่ออะไรเหรอชื่ออะไรครับเนี่ย
ชีวิตชื่ออองกับมี
อืมอยู่จังหวัดอะไรเหรอ
เลย
เลย เกิดนายกดูคลิปนี้อยู่มีอะไรฝากนายกไหมครับ
เราจะไม่ยุ่ง ไม่หานะไม่หาไม่หา
โอเคครับบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวเจอ YouTube จ้ะ
บ๊ายบายสวัสดีนะคะ
โอ้ย แม่ สวัสดีครับพี่ทำอะไรครับ หล่อนะครับพี่ หล่อนะครับ พี่ปัดให้ผมหน่อย เฮ้ยโคตรเท่อะ โอ้ย สวัสดีครับพี่ทำอะไรครับโอ้ย ขัดจนไม่รู้จะขัดออก
ดูมึงเช็ด
อะไรนะ
ดูมึงเช็ดรองเท้าอยู่เหรอ
เช็ดรองเท้าอยู่พี่ช่วยเช็ดป่ะล่ะ
เออ
ช่วยขัด
เออไม่เช็ดมึงเช็ดเลย เช็ดเสร็จแล้วมึงมาเช็ดให้กูด้วยเนี่ยกูเพิ่งเหยียบขี้หมามา รู้เรื่องวะเนี่ย
อะไรวะ
อึ้งอึ้ง
โอ้ สวัสดีครับทำอะไรพี่ ทำอะไรครับ เฮ้ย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 พี่ผมถ่าย YouTube อยู่อะไรจะมงมาบ้องเนี่ยตายแล้วตายแล้ว พี่จบแล้ว YouTube ผม จบแล้ว โอ้
หลุดหน้าหลุดหน้า
เจอกันหน้า YouTube พี่ช่องยายจ๋าขอเที่ยวหน่อยครับ แต่ผมแนะนำนะครับเด็กๆที่ดูอยู่นะครับภาพนี้ไม่สมควรที่จะทำนะครับ ผมบอกเลยนะครับ จบแล้วครับช่องผมบินแล้วครับ ไอ้เหี้ย สวัสดีครับพี่ แม่
ทำอะไร
โอ้ แม่เอ้ย แม่
เป็นอะไรไอ้อ้วน
ขัดรองเท้าอยู่ สวัสดีครับ
ครับผม
ทำอะไรพี่
นั่งเล่นครับ
โคตรเท่เลยทรงผมอ่ะ
ขอบคุณครับ
ตัดร้านไหนเนี่ย
ไอ้ก็มีครับ
ฮะ
ไม่ได้ตัดครับไม่ได้ตัดก็คือไว้ลงมาเลยครับ
อยู่จะชื่ออะไรครับพี่
ปอครับผม
อยู่จังหวัดอะไรครับ
นครปฐมครับ
พี่ปอผมถามอะไรอย่างได้ปะ
ครับผม
ถ้าลุงพลดูคลิปนี้อยู่อ่ะพี่ปอมีอะไรฝากลุงพลไหมครับ
ฝากใครนะ
ลุงพลน่ะป้าแตนน่ะโธ่ไม่เคยติดตามข่าว
อ๋อ
มีอะไรฝากเขา
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
มีอะไรฝากลุงพลไหมครับ
ฝากลุงพลเหรอครับ ก็
พอละ
อะไรดีไม่รู้
โอเคไม่เป็นไรพอ <laughs> เดี๋ยว แล้วผม
ครับผมครับผม
พี่ปอแล้วผมฝากช่องด้วยนะครับช่องยายจ๋าขอเที่ยวหน่อยนะครับ
ครับผมได้ครับได้ครับ
ครับผมการพี่ปอโอ
ครับ
เคฝากให้ผมด้วยครับ
ครับ
โอ้ย แม่เอ้ยมาไหนวะ มาไหนมึง มาไหนจะขาวทีวะสัตว์สวัสดีครับ ชื่ออะไร
ยอดรองเท้าเงาเนี่ย
เอาหน้ามาเด็ดสัตว์เดี๋ยวกูขัดให้ สัตว์เอ้ย
เออเหรอมึงเอาหน้ามึงมาเดี๋ยวกูจะขัดให้
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
หน้ามึงขัดมาก
ก็มาดิครับนายขัดแล้วก็มาดิครับ
เออกูเปลี่ยนใหม่แล้วหน้ามึงกูไม่ขัดแต่กูจะขัดปากมึงอะ
ก็มาดิครับมาเด็เอาได้ขัด อุ้ยเฮ้ยสวัสดีครับลุงพล
อย่างนี้เนี่ยคุย
ทำไมต้องด่า
เอาหัวล้อคนตีน กูต่อยสัตว์
ไม่กวนแล้วไม่กวน ถ้ามีบุคคลคนหนึ่งที่ดูอยู่ในช่องผมนะตอนเนี้ยมีอะไรฝากบอกเขาไหมครับนายกบอกนายกไหม
อ๋อถ้าฝากบอกนายก ก็เบาเบาค่าท่อมกับยาแก้ไอลงหน่อยนะ แพงแพงไอ้เหี้ยไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนี้โควิด กินท่อมไหมล่ะ เขาบอกในช่องเลยอ่ะ เขาบอกในช่อง เฮ้ยไม่ตดใส่ทำไม จำชื่อผมไว้ครับบังเอกตัวโกง ฉันแล้วก็มีแค่อยู่
โอ้เย่
เออดิได้เออดิ ไม่ชอบครับ เออ
เจ๊เจอกัน
ช่องอะไรอ่ะเฮ้ย
ที่จริงแอปAzarเนี่ยนะครับคือเราผมอันนี้ผมสุ่มนะ คือจริงๆแล้วเจอผู้หญิงก็ได้นะครับผมว่าทำคลิปต่อไปดีกว่าละคลิปนี้ผมสุ่มก่อนอาจจะเจอผู้หญิงบ้างเจอวัยรุ่นผู้ชายบ้างเด็กบ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆเกิดเราเติมเพชรอ่ะมันจะที่ผมเคยศึกษามาเกิดเราเติมเพชรอ่ะ มัน จะสุ่มเฉพาะผู้หญิงนะครับ แต่เราก็ต้องดูแล้วแต่ดูว่าเจอสวยหรือไม่สวย ผมก็ไม่รู้มันจะขำหรือเปล่านะแต่สำหรับผมมันก็รู้สึกตลกดีแล้วก็ลาแกล้งคนอ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อๆไปนะครับไว้แกล้งคน คลิปที่ผมเคยทำมาส่วนมากจะเป็นคอนเทนต์พวก การกิน แบบว่าไปร้านอาหารเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเปลี่ยนคอนเทนต์มั่งจริงๆก็อยากทำคอนเทนต์แกล้งแฟนนะแต่แกล้งแฟนนั้นทำไปแล้วไงแล้วก็เลิกกันแล้วไม่ได้โปรโมทนะ แกแค่โสดอะครับ ไปดูต่อดีกว่า ดีครับ สวัสดี ขัดรองเท้า พี่ขำอะไรผมขัดรองเท้า จะปัดผมว่าดีจะปัดผมว่าดี สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ไป ตลกว่ะ หวนดู
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับคนสวย สวัสดีครับ
ทำอะไรพี่ <laughs> อะไรนี่
ขัน
พี่ทำอะไรน่ะ
เท้า
อ๋อขัดรองเท้า
ขัดมาครึ่งชั่วโมงแล้วแม่ง
ใจคอไม่ดี
ขัดมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
สะอาดแล้วพี่
จนเลี่ยมแล้ว เลี่ยมแล้ว ชื่ออะไรครับเนี่ย อ้าวไปแล้ว อีกนิด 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 โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดมือแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวไปแล้ว เมื่อย โอ้ย แม่เอ้ย แม่เอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย พี่ครับชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อรอนครับ
พี่ครับเกิด ผมมีคำถามมาถามนะครับพี่
เอ่อ
เกิดนายกดูอยู่ในตอนเนี้ยมีพี่มีอะไรจะฝากนายกไหมครับ
ไม่อ่านครับไม่อ่านครับไม่อ่านครับ ไม่อ่านครับไม่อ่านครับ ไม่อ่าน
ทำไมอะครับพี่
ถามว่าเมื่อไหร่จะออกอ่ะ
ปะไปชุมนุมกันปะ
น่าจะเหงาแหละดูทรงแล้ว
ครับครับเหงา เงียนด้วยเงียนด้วย ไม่ไหว
ไม่อ่าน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 
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ บ๊ายบายบ๊ายบายปัดให้ผมหน่อยปัดให้ผมหน่อย
ครับ
จะนอนก็นอนจ้ะพรุ่งนี้ไปเรียนไม่ต้องเล่นหรอกแอปAzarเนี่ยนี่ตื่นแต่เช้า นอนแล้วลูกห่มผ้าด้วยกินนมไหม ดื่มนมไหมนะลูก
ได้ ได้ได้ครับเอานมพี่มาให้กินนะครับได้
เฮ้ย ตลกเหรอตลกเหรอ มึงตลกเหรอ สัตว์เดี๋ยวก็โบกแม่งไม่เก็บ
ตลกสัตว์ ก็มา
ก็มาดิครับก็มาดิ ก็มาดิ ตรงนี้ก็มาดิ ก็มาตรงนี้ก็มาดิ
คุณเป็นเกย์ไหมคุณเป็นเกย์คุณเป็นเกย์ไหมเนี่ยฮะ
ไม่
มึงเกย์เปล่าวะเดี๋ยวไม่ได้ครับเกย์เปล่า
ได้เป็นที่ไหนล่ะ
เหี้ยเกย์สัตว์ไอ้พวกเจอเกย์
จะเกย์อะไรอ่ะไม่ได้เกย์บ้าบอ
พี่จะ
ไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทำอะไรครับ
ไอ้ยะ ตำรวจ จำเนื้อเปล่า
ไม่ยำครับพี่ ไม่ไหวแล้ว
โอ้
โอ้ย
ทำอะไรแล้ว
รองเท้าแม่ง
โอ้ทำได้คิดลึกเลย
ไม่ขัดยากครับพี่อะไรถี่รอบมันมาด้วยแหละ
เล่นลองขัดไปสิครับ
มันต้องกัดฉูชวีวันใช่ไหม
มาขัดดิให้ขัดนะมาดิขัดปะล่ะ
อืม
จริงเปล่า
อยากโดนขัดอ่ะ
จริงเปล่า
จริงๆมาขัดให้หน่อยดิมาขัดตรงเนี้ยตรงนี้ตรงเนี้ยเอ้ย
โอ้โห ไอ้โมดเล่นบอกว่าอยู่
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ สวัสดีครับน้องทำอะไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ทำอะไร ผม ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรหรอ add เพื่อนก่อน add เพื่อนก่อน
ยูโบค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
อะไรนะ
กาฬสินธุ์
แล้วอยู่กับใครหรอ
คนเดียวค่ะ
อายุเท่าไหร่เนี่ยเรา
26
อุ้ย26อุ้ย จริงเหรอ
37
ไป40 ฝ่าแล้วหน้าเราอะ <laughs> ผมล้อเล่นผมล้อเล่น <laughs> อ้าวผมมีอะไรจะถามหน่อยพี่ ผมชื่อฟุกนะครับอายุ23เราถามว่าสมมติว่า นายกดูคลิปนี้อยู่อะมีอะไรฝากนายกไหมครับ
ต้องให้พูดด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ต้องละมั้ง ไม่ต้องละมั้ง
ไม่ใช่มีอะไรจะบอกนายกไหมว่าคิดถึงนะครับอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่ต้องบอกมันแล้ว
เอ้าต้องบอกกันแล้ว ทำไมครับพี่
มันรู้แล้วแหละ
แล้วมีแฟนไหมครับเนี่ยมีแฟนปะ
ไม่มี
เปิดวาร์ปได้ไหมขอชื่อเฟซได้ปะ
ชื่อเฟซแบบว่า อ้าวชื่อเฟซขอส่งทางแชทได้ว่ามันจำไม่ได้ชื่อเฟซมันยาวมากเลย จำได้เลย PSANA อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้จริงนะ
โอเคครับเกิดน้องๆดูอยู่นะครับช่วยใครที่ชอบผู้หญิงแบบประมาณนี้ก็ search เข้าไปหาเองนะครับ ครับสวัสดีครับ
แค่นั้นเหรอ
มีแต่โมโหมดอะไรอีกครับโอ้แค่นั้นเหรอคืออะไรเหรอครับ
มันสั้นไปปะ
อะไรสั้นครับ บ้าผมไม่สั้นนะ54 นะผม
ชีวิตเธอ
ไม่ใช่ผม54นะพี่ หมายถึง <laughs> เปล่าครับเปล่า อะไรนะพี่พูดอะไรนะ
54นี่เบอร์รองเท้า
ทำไมล่ะครับ
54
ใช่ครับ54เบิงเท้าครับผมเป็นคนเท้าใหญ่
นี่ตีนคนหรือตีน เนี่ย
แต่ลองดูไหมครับ โดนทีนี้ถึงก็จุกเลยนะ ไปละ
ของเราว่า4กว่าแล้วไปเช็ดรองเท้าต่อนะเช็ดดีๆนะเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ฟุกด้วยครับ ใครที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็ อะไรที่พูดจาไม่ดีหรือ อะไรแล้วแต่ก็ฟุกก็ขอโทษด้วยนะครับ ทุกอย่างมันคือการแสดงนะครับแล้ว ผมไม่รู้ว่าขำหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่า อันนี้ก็คือครั้งแรกคลิปครั้งแรกในการแกล้งของผมนะครับผมรู้สึกว่ามันก็ตลกอะแหละ แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ ที่หลังผมจะเติมเป็นเพชรนะครับ จะได้เจอผู้หญิงให้มากกว่านี้จะได้เจอแบบ โอ้ เพราะจริงๆแล้วผมก็ชอบแบบ เนี่ย ข้างในไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะ ถ้าดูแล้วชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย อย่าลืม ไป